จากบรรทุกธรรมดามันไม่ไหวก็เลยมาเปลี่ยนเพลาลอยเพลาลอยเนี่ยสามารถเสริมนงเสริมแหนบใส่เสร็จปุ๊บสามารถบรรทุกได้สี่ห้าตัน
โอ้ขับดีมากเลยครับ เงียบ อัตราการเร่งเงียบดีไม่มีเสียง
วันนี้มาทำอะไรคะพี่ช่างรถคันนี้
อ๋อวันนี้เหรอครับวันนี้รถ ดีแม็ก จากบรรทุกธรรมดามันไม่ไหวก็เลยมาเปลี่ยนเพลาลอยตอนนี้เรารื้อเพลาธรรมดาออกเพื่อจะ ติดตั้งเพลาลอยให้ นะครับผมนี่อ่าเนี่ยเพลาธรรมดาออกไปแล้ว เพราะเพลาลอยเนี่ยสามารถเสริมนงเสริมแหนบใส่เสร็จปุ๊บ สามารถบรรทุกได้สี่ห้าตันโดยที่เราได้หลายหลายหลายอย่างของคนขับรถ
ค่ะช่างดีช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าตัวเบรกมือค่ะ สายเบรกมือตัวนี้ที่มาจากรถอะค่ะสามารถจะติดตั้งยังไงอะคะกับไอตัวเพลาลอยตัวนี้
ก็ใช้เสียบเข้าไปล็อกกับกับตัวที่เพลาลอยมีอยู่เลย
ค่ะ
เสร็จปุ๊บถ้าจะตั้งความตึงหย่อนก็ไปสามารถตั้งได้ที่ตัวกลางรถหรือไม่ก็ไอตัวอ่าตัวดึงเบรกมือได้เลย
แล้วอย่างตัวนี้คะเขาเรียกว่าอะไร
ไอตัวนี้เป็นเป็นการตั้งเบรกชิดห่างระหว่างอ่าการเหยียบของของ ห้าให้รถชะลอความเร็วก็คือ ถ้าตั้งชิดเบรกมันก็จะฝืดมันก็จะมันจะสูงเบรกสูงทำให้เบรกระยะดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าถ้าตรงนี้มันหย่อนปุ๊บ มันก็ทำให้เบรกลึก
ค่ะ
นั่นแหละมันสามารถตั้งได้ครับตั้งได้สองตัวเลยครับ
แต่ ค่ะแต่อย่างตัวเพลาลอยของเราเนี่ยค่ะคือสามารถที่จะเอาสายเบรกตัวเนี้ยเสียบได้แบบได้สะดวกง่ายเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีช่องสำหรับอาเสียบตัวสายเบรกให้เรียบร้อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ขับดีมากเลยครับ เงียบ อัตราการเร่งเงียบดีไม่มีเสียง
สำหรับรถลูกค้านะคะคันนี้เป็นรถ ดีแม็ก เนาะหลังจากติดตั้งเพลาลอยค่ะรุ่นมีเบรกมือไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่ช่างกันหลังจากที่เราสองคนค่ะไปลองนั่งรถคันนี้มาละหลังจากติดตั้งตัวเพลาลอยว่าเป็นยังไงบ้างพี่ช่างคะหลังจากที่เราสองคนค่ะไปทดสอบรถลูกค้ามาขับขี่เป็นยังไงคะพี่ช่างหลังจากที่ติดตั้งตัวเพลาลอยแบบมีเบรกมือแล้วก็เสริมแหนบ
ครับ
ตัวสิบสองมิลเนาะให้กับคุณลูกค้าด้วยเนี่ยพี่ช่างคิดว่ารถลูกค้าขับขี่เป็นไงบ้างคะพี่ช่าง
ครับ การขับขี่ของรถลูกค้าก็คือขับขี่ได้ปกติเหมือนกันอ่า standard ทุกอย่าง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรามาเพิ่มสมรรถนะในการบรรทุกให้
ค่ะ
หนักขึ้นได้เพราะโดยการเสริมเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยน เพลาลอยเข้าไป
อ่าแต่ว่าเราจะเห็นภาพดีขึ้นหลังจากที่รถของลูกค้าเนาะไปบรรทุกของหนักๆหรือว่าตัวสินค้าที่มีน้ำหนัก
นะครับ
สามถึงห้า ตันเนาะพี่ช่างเนาะก็จะเห็นภาพชัดขึ้นว่ารถของลูกค้าค่ะจะมีการขับขี่ที่ดีขึ้นแบบไหนเนาะหลังจากติดตั้งเพลาลอยไปค่ะสำหรับพี่ๆสายบรรทุกหนักหรือว่าสายรถคอกนะคะ
ครับผม
หากใครสนใจอยากติดตั้งตัวเพลาลอยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาเบรกมือหรือเบรกมือบวก เอ บี เอส ค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ส่งการช่างหรือ EN Auto Part ได้เลย ร้านของเราค่ะอยู่ตรงตลาดน้อยเชียงกงกรุงเทพมหานคร ใครสนใจอยากสอบถาม หรืออยากเข้ามาติดตั้งกับทางเราสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักเข้ามาในเพจของ EN Auto Part หรือว่าส่งการช่างได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำนะคะ ของเรามีเพลาลอยครบเลยสต็อกแน่นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ